ครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในเกม Roblox Map Door อัปเดต ผมแบบดีใจ เด็ดแล้ว ผมไม่ได้เล่นมันสองสามวันแล้วนะ หลายวันจริงๆเป็นเดือนเลยล่ะ ผมดีใจมาก แล้วตัวละครผมดูแบบ อ่อนเนี่ยดูของไม่ค่อยมี เพราะอะไร พี่ผมเปลี่ยนรหัสเลยพี่ผมเปลี่ยนรหัสของผมอะแบบเปลี่ยน เบาเสียง พี่ผมเปลี่ยนรหัสผมอะยังชิ้นยังยังสิ้นเชิงเลยอะทำให้รหัสผมเปลี่ยนใช่ไหม ผมก็เลยกลายเป็นนูบอะ นูบอะ เริ่มต้นนั่นแหละเป็นคนแบบเริ่มต้น เพื่อนมีครบ ผมอยากแบบได้คนที่แบบผ่านด่านห้าสิบ ผ่านด่านห้าสิบเป็นอะผมอยากได้คนแบบนั้นมากเลยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนที่ผ่านด่านห้าสิบเป็นนะจริงๆมีเยอะแล้วล่ะ มีอย่างเยอะเลยจริงๆอ่ะ เพราะเขาเรียนรู้ที่จะแบบ ผ่านด่านห้าสิบแต่ละ ความของผมก็คือมันมีตัวละครใหม่เว้ย มันมีตัวละครใหม่ เข้าใจไหมมันมีตัวละครใหม่อะเด็กผมอึ้งมากอะอึ้งสุดๆ แบบตัวละครใหม่ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคือตัวอะไร แมปใหม่ว่ะแมปใหม่ว่ะ โอ้ ใครไม่เหลือเลยอ่ะผมไม่รู้เรื่องว่าตัวอะไร ผมจำได้ไอ้ตัวนี้มันไม่มาตอนแรกไม่ใช่เหรอมันจะมาตอนหลังๆ ครั้งนี้มันโผล่มา ผมงงเลยอ่ะผมก็เสียงอะไรวะ ทั้งหมดสี่คนครบครับครบครบ ดูรูปด้านล่างนะ ซึ่งตอนนี้ผมป่วยมากเลยผมปวดหัวหนักมาก เมื่อวานเนี่ยผมแบบที่ผมหยุดเรียนเนี่ยเพราะผมแบบอ้วกแตกกันเลยทีเดียววันนี้ผมแบบ โอเคขึ้นแต่ก็ยังป่วยอยู่ยังไม่สบายอยู่ สองคน อีที่เหลืออีก อีที่เหลืออีกหนึ่งสองคนนี่มันหายไปไหน ผู้ผู้พัฒนาเขาไม่ทำให้แบบ เล่นทีได้ละสิบคนเลยอะทำไมอะเพราะ สี่คนอะ กลัวมันจะง่ายหรือไง อาจจะใช่ก็ได้เพราะยิ่งคนเยอะยิ่งแบบง่าย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนเขาตายใช่ไหม ใช่เขาออกเกมทิ้งเลย ไม่ ถึงเพื่อนเขาจะตายเขาจะตุเย่แต่เราไม่สน เพราะถึงด่านอันเนี้ย เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมแอมบูสแอมบูสมันมาได้ไงก็ไม่รู้ คือมันมาแบบไม่พูดไม่เสียง ไฟก็ยังไม่กระพริบมันก็มาแล้ว แอมบูสเนี่ยปกติมันจะมาตอนหลังๆไม่ใช่เหรอตอนนั้นมันไม่ค่อยมานี่ไม่ใช่เหรอบางครั้งก็ไม่มาเลยผมจำได้ แต่คนเดียวมันก็เหงาอยู่เหมือนกันนะ แต่ผมจะรอให้ตัวผมตายก่อนแล้วค่อย เห็นใช่ไหมเราไอ้ไม้กางเขนมันทำอะไรได้ แต่ทุกคนก็ดูช่องอื่นมาแล้วใช่ไหม อืม อ่าโอเค นึกว่ามันจะมีประตูชั้นสอง เจ็ดเจอตัวอะไรบ้างเหรอ ผมอยากให้เจอตัวอะไรมากๆเลยเพราะไม่ค่อยเจอ ที่ผมพูดน้อยผมขอโทษทีเพราะว่าแบบผมแบบไม่ค่อยสบาย ทำไมผมถึงไม่ค่อยสบายเหรอ เมื่อวานครับ ผมคือแบบผมแบบเป็นโรคแพ้แดดไปไม่ดิ แบบผมแพ้แดดผมป่วยอ่ะผมป่วยป่วยแพ้แดดอ่ะ ไม่ดิ ผมป่วยเป็นโรค อะไรนะโรคแดดอะไรนะที่มันจะทำให้แบบ โดยความร้อนนานๆแล้วมันจะป่วยอะ โรคแพ้แดดหรือเปล่าวะใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช่หรือเปล่า คุณทุกคนเรียกอาการนะว่าอะไรครับอาการที่แบบ รู้สึกอยากจะอ้วกอ่ะ รู้สึกอยากจะอ้วกตอนที่แบบ เดินแดดมากๆแล้วก็จะระคายเคืองที่คอแล้วก็ปวดหัว หน้า สิบสี่กับสิบห้า งั้นนี่คือประตูที่ สิบสี่ ผมอยากลองผมอยากลองว่ามันคือตัวอะไร ตัวอย่างวะ ตัวอย่างวะ ก็คือตัวอะไรวะ ผมอยากลองเฉยๆครับ รอเสียง รอเสียง นั่นไง เขาไม่เข้าตื้นเลยหรอกนะ เขาจะรอเสียงก่อนเพราะอะไร หนึ่ง ถ้าเราไม่รอเสียง เราก็จะหายใจไม่ออกตาย อันตรายมากเลย แต่ถ้าเรารอเสียงให้เขามาก่อน เราก็จะรอด โดยที่เราไม่ต้องหายใจไม่ออกตาย ถ้าบางคนช้าไปก็มีโอกาสตายได้ เพราะว่า ถ้าช้าเกินไปมันก็วิ่งมาหาด้วยความเร็วอ่ะดิ ไฟฉาย เราไม่มีไฟแช็กใช้ไฟฉาย เย่ อยากได้แบบพัตเตอร์หิวมากเพราะว่าเลือดเราเหลือน้อย ถือไฟฉายไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อต้องใช้ ยี่สิบแล้วใกล้สามสิบแล้ว แต่เล่นคนเดียวมันก็เบื่อเหมือนกันนะถ้าผมคิดว่าอะไรคิดว่าแบบผมควรจะออกแล้วแบบ เข้าใหม่ไหมผมควรจะแบบดูเย่ไหมผมควรจะทำอย่างนั้นไหม หรือผมควรจะ ฆ่าตัวตุยไหม ผมไม่ได้ยินเองหรือเปล่า อ่ายี่สิบสามยี่สิบสอง อันนี้เท่าไหร่วะ ยี่สิบสอง ใช่ปะใช่ยี่สิบสองหรือเปล่าเออ นี่มันแกล้งเราหรือเปล่าวะ ยี่สิบสามแล้วกัน ถูกก่อนนึกว่าจะตายแล้ว คือเสียงมันมาแบบเร็วอยู่นะ ผมไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่เพราะยิ่งพูดยิ่งแบบรู้สึกแบบ <laughs> อาการอาการมันมา ผมไม่ค่อยอยากพูดไม่เท่าไหร่ ขอโทษทีที่ผมไม่ค่อยอยากพูด เพราะว่าผมป่วยอยู่ไง ยี่สิบเจ็ดแน่ใจปะ โอเค นึกว่าเราจะตายแล้วแหละ เดี๋ยวหยุนมั่นใจแน่ใจไม่ใช่หันหลังไปเจอยี่สิบแปด <laughs> เราจะเข้าเลย มีลูกกระตาไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าสัตว์ประหลาดไม่มาตอนลูกกระตาฮะ แปลกใหม่ว่ะมันจะไม่มีแบบก็แบบนี้นะแบบ มันจะไม่มีภาพเป็นดวงตาเลยเหรอ มันเหมือนมันมองเราเลย อย่างน่ากลัว ในนี้ยังมีดวงตา พัตเตอร์เยี่ยมยอด ไม่มีอะไรดี เตอร์อีกแล้ว เราเจอพลาสเตอร์ต้องเยอะๆหน่อยเพราะว่าเลือดเรา ยาก วู้ จะได้ตอนนี้สัตว์ประหลาดจะได้หนีไวๆ แบบนี่ด่านที่เท่าไหร่แล้วสามสิบแล้วมั้ง ตอนนี้ monster ต้องมาด้านหลัง นั่นไง วิ่งเลยน่าจริงตามเราให้ทันเลย เดี๋ยวบังเออเราไม่ต้องใช้ยา เพราะว่าไอตัวนี้มันวิ่งช้า เราวิ่งเร็วมันเยอะ ไปทางนี้เอา ไปแล้ว นึกว่าจะตายแล้ว เลยมองไม่ทันน่ะโอ้ เมื่อกี้ผมนึกว่าผมจะตายแล้วโดนไฟลวกขา หนึ่งร้อยแปด นี่มันจะหลอกเราหรือไงว่ามันหนึ่งร้อย กินยาอะไรวะ ผมจะกินยาทำไมวะผมกดผิดอ่ะ ผมกดผิดอ่ะ ว่าแล้วทำไมเขาเอาไฟแชร์ไอมาให้ มืดมาก ถ้าเราไม่มีไฟฉายเราซวยแน่ ดีนะที่ไฟฉายมันลดช้า สี่สิบสี่ เค อะไรเทียนใช้ได้เหรอ สุดยอดเทียนยังใช้ได้ นี่เขาเพิ่มอะไรมาเยอะแยะเลยนะเนี่ย สี่สิบหก ใกล้ห้าสิบแล้ว ผมหาตังค์ไว้ก่อนเลยเพราะว่าผมอยากได้อะนะผมจำได้ราคามันคือสองร้อยห้าสิบ อัตเตอร์ หาตังค์ไว้ก่อน จะได้เอาตังค์ไป เรื่อยๆนะ เดี๋ยวเข้าประตู ผมนึกว่านั้นกดได้ ไม่มี หวังว่า เราจะไม่ตุย ไปสี่สิบเก้า หาตังก่อน เออเยี่ยมยอดตัง ตัง ได้ใช้แน่ ถ้าเราผ่านนะนะได้ใช้แน่ มาสิจะปีศาจ ผมอยากให้มันพุ่งมากๆเลย คือตอนเล่นจริงๆตอนภาพแบบนั้นมันพุ่งได้แล้วตอนเล่นจริงๆมันพุ่งไม่เป็นเลย อยู่ไหน นี่ ไม่อยู่ โอเค มันจะอยู่ไหนผมคิดไม่ออกเลยว่าจะอยู่ไหนได้ มันขึ้นบนแล้ว มันลงแล้ว เยี่ยมยอด อังเยี่ยมยอด ผมต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ เชื่อในตัวเอง ผมเชื่อว่าเราผ่านได้ ถ้าเราไปด้านนู้น เราก็อาจจะเจอหนังสือ อยู่ในบน โอ้ยหนังสือ สี่เหลี่ยมเท่ากับแปด แอบก่อนแอบก่อน ถ้าเราไม่ทำเสียงดังเขาไม่รู้ตัวหรอก เราต้องหาจังหวะครับ หาจังหวะ หาจังหวะ รอตอนเขาขึ้นไปแล้วเราค่อยบีบหาอะไรต่างๆ ด่านนี้มาควรที่จะเล่นกับเพื่อน ผมอยากรู้จังเลย ถ้าเราเอา เอ่อไม้กางเขนไปชี้ใส่แอมบูธมันเกิดอะไรขึ้น คือที่ผมเห็นว่าสามารถกักขังปีศาจได้แล้วปีศาจจะแบบตายหายจากไปเลย เราไม่สามารถหยุดเวลาปีศาจได้อะ ผมก็อยากให้แบบ มันขึ้นไปยัง แล้วยัง จริงๆ ผมอยากรู้ว่าหลอกล่อมันได้ไหม ทำเสียงอะไรก็ได้หลอกล่อ มันจะรู้ตัวปะ จะไปตรงนู้นอ่ะ มันไม่รู้ว่าเราอยู่นี่ จะปีศาจ น้ำตลาด เจอกันแล้ว มันเดินมาแถวนี้หรือเปล่า มันเริ่มลงมาแล้วแอบ ผมแบบอยากหาจังหวะมาก แต่ผมไม่รู้ว่าจะเอาจังหวะจากไหนให้หาได้ไวที่สุด ผมควรจะลุกไหมลุกมันก็ได้ยินเสียงรถตามมาไว ผมควรจะทำยังไง
I got a switch in my head. I go from living.